สวัสดีครับปู่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องอำพล channel วิถีชาวบ้าน บ่าวเสียงคาน มาตามเลขความฝันปู่เทพว่าซั่น มื้อนี้นะครับ เพิ่นมาตามเอาเลขความฝัน พี่น้อง เมื่อกี้มันออก 09 เนาะ
ครับ
09 กับ
51 ครับ
กับ 51 น่าเจ็บใจแฮงนะครับ จั่งใดเฮาก็สู้เขาบ่ได้ดอกพี่น้อง บาดนี้สู้ได้บ่ได้ ปู่เทพฝันแล้ว ให้มันเชือดกันไปเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน
ครับ
เข้าสู่ช่องวิถีชาวบ้าน บ่าวเสียงคาน และอำพล channel สามช่องอีกคือเก่า ฉะนั้นขอบคุณ FC ที่บ่คอมเมนต์ด่าปู่เทพ ขอบคุณ FC ที่กดแชร์กดไลค์ให้ทุกช่องทุกแอดนะครับ เป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนนะครับ แอดแต่ละช่องกะหาแนวทาง หาตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเฮาที่อยู่ทางบ้านครับ ชอบก็จัด บ่ชอบก็ผ่านนะครับ ทิพย์สถานปู่เทพตรงนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้ามาพักพิงนะครับ มาขอธรรมะ มาขอเพิ่งธุรกิจการงาน ขอเพิ่งความร่ำความรวย เฮ็ดใดน้อปู่เทพสิได้ร่ำได้รวย เศรษฐกิจบ้านเฮามันคือย่ำแย่แท้ บ่แย่ครับพี่น้อง ทำตัวคือเก่าเด้อ ย้อนหลังไปอีกจัก 40 ปีนะครับ ช่วงปู่เทพเกิด น้ำบัวควายยังกินได้เด้ คุมื้อน้ำบัวควายกินบ่ได้ ตาย อีหลี ควายย่างผ่าน มันใสขึ้น ยังใส่มือกอบกิน ใบตองก็ยังตักเอามากินได้ แม่นบ่
แม่นครับ
ครับ กะป้อมยิงในหัวในหยัง มาลาบใส่บักม่วงแซ่บ ยามนี้มื้ออื่นมื้อฮือฝนก็ตกแล้วเด้พี่น้อง ไข่มดแดงก็กำลังสิไข่เด้ ถ้าฝนตกลงมาไข่มดแดงก็ไข่ แม่เป้งก็ไข่ เขียดก็ลงหลุมล่ะ ลงหลุมแบบใด ปู่เทพคือเว้าย้อนหลังแท้ ฟังจักหน่อยบ่ ก็สิเอาเลข
ครับ ฟังก็ได้ครับ ปู่เว้าให้ฟังนะ
ครับ ยามนี้เนาะ ก่อนมันสิฮ้อน เฮาพากันไปขุดหลุมเขียดเด้พี่น้อง กบเขียดมันต้นเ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 ต้น มันก็ตกหลุม กลางคืนก็ไปกอบเอานะครับ กอบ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  ใส่ถุงโลดนะครับ ไปแย่งบ่ คุมื้อไฟฟ้ามันหลาย กบมันบ่อยู่ในบ้านเด้พี่น้อง มันเข้าป่าเบิดแล้ว เข้าในป่าสาด ป่าตอง ป่าสะแบง ฉะนั้นมื้ออื่นมื้อฮือนี่ยิ่งหนาว เห็นบ่ บ่เคยหนาวจังซี่ พี่น้องอีสานใต้เฮา ทางบ้านปู่เทพ หนาวเป็นตาหน่าย สงสารแต่ผู้ที่ผัวปะ เมียปะ สงสารผู้ที่เลี้ยงลูกน้อยนะครับ สงสาร มันหนาวแฮง บางคนก็รับจ้างผู้เดียว หาเงินไสซื้อผ้าห่มนะครับ ซื้อผ้าห่มให้ลูกๆหลานๆ ครับ บ่มีเมียเบิ่ง บ่มีผัวเบิ่งจังซี่ โอ้ น่าสงสารเด้นะครับ เงินฌาปนกิจอยู่ไส เงินซอยงานอยู่ไส เงินค่าฟืนค่าไฟอยู่ไส บางคนบ่มีไฮ่มีนาข้าวกินอยู่ไส โอ้ ลำบากพี่น้อง ส่ำกันกับพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพฯนะครับ ค่าฟืนค่าไฟ ค่าลูกหลานไปโรงเรียนนะครับ ฉะนั้น โอ้ ย้อนเวลาไป 40 ปีพี่น้อง ใช้อย่างประหยัด
ครับ
ย้อนเลยนะครับ ย้อนไปใช้ชีวิตให้มันเป็นประโยชน์ เอาธรรมะของพระพุทธเจ้า อย่าฆ่าอย่าแกล้งกัน พี่น้องเว้านำกันม่วนๆ ผัวเมียเว้านำกันม่วนๆ ปีใหม่แล้ว มื้อนี้วันที่ 9 เด้ 9 แรกของปี 2568 เป็นเดือนแรกนำ แล้วก็เป็นวันแรกวันที่ 9 นะครับ ต่อไปวันที่ 9 อีกเป็นวันแรกที่ 9 ที่ 2 เด้ ฉะนั้นพี่น้องนะครับ ที่สิเข้ามาเบิ่งนะครับ ติดตามช่องอำพล Channel วิถีชาวบ้าน และบ่าวเสียงคาน ปีนี้ปีมะเส็ง งูใหญ่ผ่านไป งูเล็กตามมา พอขึ้นมาสองงวดก็ยังมี 9 ติดอยู่พี่น้อง เอาจังใดวะนะครับ 9 อีกแล้ว มะโรงมะเส็ง 9 อีกแล้ว ปู่เทพฟันธงอีกแล้ว 9 ทั้งปี 6 ทั้งปี 3 ทั้งปี 5 ทั้งปีนะครับ พี่น้องอย่าหนีเด้อ มันออกแล้ว มันออกอีกได้ ได้เลขนะครับ ของบ่มีฮากนะครับ ของบ่มีฮาก สิออกตัวใดก็ได้ หมุนลูกกุ้ม กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งนะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมสนับสนุนรัฐบาลไทยเฮา คอยเบิ่งคอยแยง คอยพิจารณา อาจารย์นี่ โอ้ อาจารย์นี่บ่ให้แม่นเว้ย อาจารย์นี่ให้แม่นเว้ย ลองเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ พอได้ค่าฟืนค่าไฟ แต่ว่างวดนี้เด้ วิถีชาวบ้าน
ครับ
บ่าวเสียงคานอำพล มีทีเด็ดเด้ ปู่เทพคิดไว้ว่า ปู่เทพสิเฮ็ดเลขขันน้ำมนต์ เพียงแต่คิดซื่อๆ นะครับ กลับเมือเฮือนไหว้พระสวดมนต์ กลับเข้าที่อาสม ครับ ฝันพี่น้อง ฝันว่าเจ้าของน่ะเฮ็ดเลขขันน้ำมนต์ คนก็หลายหลายหลาย ใส่เทียนแดงเฮ็ด ในตาเจ้าของพอสูดปั๊บ พอสวดคาถาแล้ว เบิ่ง เห็นเป็นเลข 4 เด้
โอ้
ในความรู้สึกเห็นเป็นเลข 4 มั่นใจเลยล่ะว่าเห็นเป็นเลข 4 ฉะนั้น โอ้ ยัง 4 สิมาดุแท้นะครับ 4 คือสิมาดุแท้ว่าซั่น ก็เลยเอาให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง หมู่เขาเจ้าก็เบิ่งกันหลายหลาย เบิ่งกันหลายแฮง พอดีเบิ่งไปเบิ่งมามีเด็กน้อยผู้หญิงผู้หนึ่ง อายุประมาณ 7-8 ขวบละ
ครับ
ครับ ย่างมา โอ้ย พ่อ ว่าซั่นว่า มันบ่แม่นเลข 4 ใด จะเบิ่ง เบิ่งเด้อนี่ เดี๋ยวหนูสิเอาหาขึ้นให้เบิ่ง เอาขึ้นมาปุ๊บ จกจากน้ำมนต์ผม ผมก็แนว อ้าวว่ะ จกน้ำมนต์เลย จกวางปุ๊บ มันกลายเป็นเลข 5 ครับ เบิ่งจั่งใดก็เป็นเลข 5 นะครับ จกตัวที่สองอีก เป็นเลข 6 มาวางเฮียงกันไว้ ตัวที่สามผมแนมอยู่จั่งใดก็เป็นเลข 4 คักๆ เพิ่นจกขึ้นมาวางไว้ เป็นเลขหยังพี่น้องฮู้บ่ เป็นเลข 8 เอ้า มันเป็นไปได้จั่งใดนะครับ เป็นเลข 8 ผมก็เลยตื่นขึ้นปุ๊บ เฮ้อ ถ้าเฮาฝันลักษณะแบบนี้ บอกเอฟซีก่อนนะ บอกวิถีชาวบ้าน บอกบ่าวสังขาร บอกอำพลก่อนนะ มายามใดเพิ่นสิมาถ่ายคลิปว่าได้เลขแล้ว คิดได้บาดนี้ นั่งคิด สิโทรบอก เขาก็สิว่าปู่เทพหิวแสงอีก <laughs> ว่านั่งถ่าก่อนนะว่า เอาไปเอามา พัดวันที่ 9 มื้อนี้อำพลโผล่มา กับวิถีชาวบ้านกับบ่าวสังขารมาโดยบ่ได้นัดหมายเลย มา ซื้อบ่ถืกแต่เลขตัวนี้นะครับ ก็เลยสิให้เลขพี่น้องเอฟซีผู้ที่อยู่ทางบ้าน มั่นใจแฮงใด เลขผมเป็นตัวแดงจึ่งขึ่งเด้ครับ พี่น้องจำได้ยังว่าเลขอีหยัง ฮู้ยัง เป็นเลขหยัง พี่น้องขึ้นหน้าจอก็ได้ เลข ฟังเด้อ ฟังเด้อ มีเลข 5 6 8 พี่น้องไปหยิบลอตเตอรี่เลย เดี๋ยวมาสิอั้นตอนนี้
568
แม่น
568 นะครับท่านผู้ชม เลขความฝันของปู่เทพนะครับ
568 พี่น้องไปซื้อเลย แล้วมื้อเลขออกวันที่ 17 ยามเช้า พี่น้องบ่าวเชียงคานและวิถีชาวบ้านรอผมประมาณ 8 โมงเช้าหรือ 7 โมงเช้า ผมสิเอาเลขนาคาให้อีกสองโต พี่น้องรอเลยเด้อ อย่าฟ้าวไปไส เพราะว่าผมทดสอบแล้วมันออกสองงวดซ้อนเลย แต่ว่าผมบ่ได้บอกผู้ใด คนสิถืกเฉพาะกลุ่มในไลน์ผมถืกนะครับ ถืกแน่นอน แต่วันที่ 17 มกราเด้อ วิถีชาวบ้าน บ่าวเชียงคาน
ครับ 7 โมงปู่
แม่น อำพลก็สิมาบ่ได้อยู่ไกล ฉะนั้น พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งในช่องบ่าวเชียงคานและวิถีชาวบ้าน หรือเผลอๆ อำพลมาก็ได้ 8 โมงเช้า พี่น้องได้เห็นคลิปเลย ผมสิล้วงไหผมเนี่ย เอาเลขสองตัวให้พี่น้อง บ่เป็นสองรองไผดอกพี่น้อง แต่ว่าเลขงวดนี้ 568 พี่น้องจัดไป ไปซื้อเลย สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย บ่นิยมให้เล่นการพนันใต้ดิน หวยออนไลน์ก็บ่ให้เล่นนะครับ ฉะนั้นท่าน เห็นลอตเตอรี่แล่นผ่าน คุณตาคุณยาย มี 568 บ่ ให้แหน่ 10 ใบ ให้แหน่ 100 ใบ เอาจั่งซั้นเลยพี่น้อง และก็รอวันที่ 17 ยามเช้า ว่าสิได้ตัวใด ฝันแดงจึ่งขึ่งเด้ ฮู้บ่เด็กน้อยผู้หญิงผู้นั้นผู้ใด ผมว่าเป็นกุมาร กุมารผู้หญิง อีหลี ผมทดสอบเบิ่งว่ากุมารทองสิอยู่บ่ ผมเลยเอาไปไว้นำ อยู่อยู่ครับพี่น้อง อยู่อยู่คือเก่า มีฤทธิ์มีเดชคือเก่า ฉะนั้นพี่น้อง อำพล Channel บ่าวเชียงคาน และวิถีชาวบ้านนะครับ บอกค่อยๆ ที่เจ้ามือสิได้ยิน 568 เดิมบน แม่น 568 วิถีชาวบ้านเว้าค่อยๆ พี่น้องครับ 568 ครับ พี่น้องครับ ฟังปู่เทพชัดๆ เลย 568 นะครับ ชัดเจน เสียงบ่ดังเท่าปู่เทพศรีสะเกษดอกนะครับ ดังค่อยๆ ขอบคุณที่พี่น้องบ่คอมเมนต์ด่า ขอบคุณที่พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เทพ ขอบคุณพี่น้องที่โทรมาเบิ่งดวงกับปู่เทพ พอได้เงินค่าไฟนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ส่งกาแฟมาให้ปู่เทพกินนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่อุ้มชูอุปถัมภ์ปู่เทพตลอดไป บ่เคยถิ่มบ่เคยป๋านะครับ ขอบคุณที่นำรถมาเจิมนะครับ ขอบคุณที่มาเสริมดวงเสริมบารมีนำปู่เทพ เป็นบุญเป็นทานนะครับ ถ้ามาบ่ได้ก็โทรถามปู่ หนูสิซื้อรถ ซื้อมื้อใด หนูสิขึ้นบ้าน ขึ้นมื้อใด โทรศัพท์หนูเสีย ผัวหนูเสีย เมียผมเสีย ปู่ เฮ็ดจั่งใดสิคืนมา ก็โทรหา ที่ดินแปลงนี้ผมคือขายยากเดี๋ยวปู่ เฮ็ดจั่งใดสิขายได้ ก็โทรมา เดี๋ยวปู่เทพสิบอกเคล็ดลับ ค้าขายแบบใดสิเจริญรุ่งเรือง ก็โทรติดต่อปู่เทพ ถ้าโทรติดต่อปู่เทพบ่ได้ก็โทรหาวิถีชาวบ้านและบ่าวสังขารและอำพล Channel ได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเฮารอบ่าวเสียงคานเขียนตัวเลขก่อนนะครับ รอบ่าวเสียงคานเขียนตัวเลขก่อน สิยกให้พี่น้องได้เบิ่ง อย่าลืมย้ำวันที่ 17 มกราคม 8 โมงเช้า มาเอาเลขไหทองคำไหปลดหนี้นำปู่เทพ ปู่เทพทดสอบแล้วสองงวด บ่มีสองรองไผนะครับ พี่น้องกดรอไว้เลยนะครับ เลขไผก็บ่ย้านดอกนะครับ ย้านแต่เลขพญานาคสิออกเนี่ยล่ะ บ่ต้องย้านเจ้ามือนะครับ บ่ต้องย้านเจ้ามือบ่จ่าย ขอบคุณมาก ย้านแต่บ่ถืกเขาว่า ขอบคุณเอฟซีที่คอมเมนต์แบบนี้ ปู่ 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 ไม่ต้องกลัวเจ้ามือไม่จ่ายหรอก กลัวแต่ไม่ถูก ขอให้ถูก ถูกใจปู่เทพมากนะครับ ถูกใจปู่เทพมากๆ นะครับ ฉะนั้นพี่น้องรอเด้อ เดี๋ยวยังบ่นี่
ไอ้ตัวใดก่อน 8
5
5 6
568
568
568 ตัวใหญ่ๆ เลย แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง
แม่น
ปู่มั่นใจแฮงเด้อ
มั่นใจแฮง
ฝันรอบนี้ปู่รู้สึกว่ามั่นใจมากครับพี่น้อง ปู่เทพลำน้ำห้วยทับทัน มั่นใจแฮงเด้อ
บ่ไปสองรองไผ บ่ได้เอาเลขไผมาออก เลขปู่เทพฝันล้วนๆ ครับ บ่ได้นอนหลาย กินหลาย แต่ผีบอก ปู่บอก ตัวนี้เอาไปรวยเลย
ดังๆ นะครับ
568
ครับพี่น้องครับ 568 เด้อพี่น้อง
<laughs> แม่น
ปู่มั่นใจแฮงรอบนี้
โอ้ ฝัน เพราะว่าปู่ลาวเล่าให้ฟังว่า ลาวฝันว่าลาวได้เฮ็ดเลขขันน้ำมนต์ในฝันนะครับ แต่กลับได้
เฮ็ดอีหลี
ได้เฮ็ดอีหลี เฮ็ดในฝันนะครับ ได้ตัวนี้
ครับ
แม่นบ่ปู่
แม่น กะว่าเฮาสิเฮ็ดเลขขันน้ำมนต์ ที่ได้ฝันก่อน ได้ตัวนี้เลย ก็เลยมั่นใจแฮงว่า ปะ เฮาแนมเบิ่งแท้ๆ ในขันน้ำมนต์เฮาเป็นเลข 4 ถ้าเด็กน้อยจับขึ้นเป็นเลข 5 เป็นเลข 6 เป็นเลข 8 เออ ถ้าเฮาแนมเบิ่งในขันน้ำมนต์เนี่ยเป็น 4 6 8 ล่ะ แต่ก็จับขึ้นเป็น 5 เป็น 6 เป็น 8 เอ้า ฉะนั้นพี่น้องให้เอาตัวนี้ไปเลย บ่ยั่งดอกครับ จัดไป
เริ่มต้นปู่แค่คิดว่าจะทำตัวเลขขันน้ำมนต์
แม่น
แต่ปู่ก็ไปฝันก่อน
แม่น
ฝันก่อนทำ
ครับ
ฝันแล้วได้ตัวเลขอีก
ตอนผมขี่รถมาหาปู่ ผมก็ว่าสิคุยกับปู่อยู่ว่าปู่ลองเฮ็ดเลขขันน้ำมนต์ต้นปี 68 ว่าสิให้ปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์อยู่ พอดีปู่มาเล่าความฝันให้ฟังว่า ปู่ก็คิดว่าจะเฮ็ดเลขขันน้ำมนต์คือกัน แต่กลับมาฝันก่อน ฝันว่าได้เฮ็ดเลขขันน้ำมนต์
แม่น
ได้ตัวเลขด้วย
ได้ตัวเลขนำ
มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์แฮงเด้ ครับ บาดนี้ถ้าฝันแบบนี้นะ คือแต่เก่าฝันแบบนี้นะ เข้า
โอ้ มัน
อีหลี เข้า เนี่ยเห็นเป็นตัวเลขโคโลเลยเนาะ
มั่นใจมาก
เออ เอา แนมเบิ่งเป็นตัวเลข
บัดเวลาปู่แนมเบิ่งในขันคือเป็นเลข 4
เออ เป็นเลข 4 แดงจึ่งขึ่งอยู่ พอเด็กน้อยยกขึ้นวางเป็นเลข 5 เป็นเลข 6 เป็นเลข 8 นะครับ มันเปลี่ยนปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยนะครับ
แปลกมาก
เลยมั่นใจแฮง ฉะนั้น งวดประจำวันที่ 17 ประจำวันที่ 17 มกรา 2568 รัฐบาลไทยเฮา ซื้อกะจัด บ่มักกะผ่าน อย่าด่าปู่เทพได้หมดละปู่เทพเอ้ย เลขลาวก็พอเลขลาวล่ะ เลขลาวผิดแต้มเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลองกันใหม่ ฉะนั้นงวดนี้ 17 มกราคม
ครับ
5 6 8 สาธุครับ
สาธุ สาธุครับ